สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนมาค่ะ กินข้าวยามมื้อเช้ากัน เป็นไข้เด้อค่ะเด้อหวัดลงคอ ลงจากเครื่องมาจั่งใดเจ็บคอจั่งใด อั่น เป็นไข้เลยแหมจ้ะ อาทิตย์กว่าแล้ว มาค่ะ กินข้าวนำกันข้าวเช้ากินง่ายๆส่ำนี้ล่ะค่ะ ขี้คร้านจัดสรรหาแนวอยากแนวกิน มีหยังก็เอามาเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กินนำกันเลย ผัดอั่นบร็อกโคลีกับอั่นอกไก่จ้ะราดข้าว สวัสดีค่ะ ทุกคนมา เปิดกล้องมากินเลยเนาะค่ะเนาะกินแล้วก็แล้วอาหารเช้า <laughs> ง่ายๆ เอา อืม แซ่บเนาะ เป็นไข้เป็นหวัดไหมจ้ะเขาเลยกินจั่งซี้ล่ะ ผัดง่ายๆส่ำนี้ก็แซ่บเลยค่ะบ่ต้องปรุงอิหยังมากมาย บ่ได้ใส่ฮอดน้ำมันหอยใส่แค่อั่นซีอิ๊วขาวกับอั่น รสดีหนึ่งช้อนชาไหมค่ะหนึ่งช้อนน้อยๆ
Ja. So. Ja.
เฮ็ด
Ja, mit der Ende weggehen, du Pfeife.
อาหารเช้าให้สองพ่อลูกนำ
Ein Uhr nachts, sag ich um ein Uhr, oh, ich mach gleich aus. Hau ab, du. Nicht Verkofe.
มื้อวานมาครึ้มเบิดมื้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ครึ้ม ร้อนแบบ ร้อนถึงสุดสุดคือจั่งบ้านเราสองมื้อสามมื้อ สองมื้อมาหนาวพู้นน่ะเอ้ย ร่างกายก็ปรับอากาศบ่ทันเรามาจากเมืองร้อนเนาะค่ะ กลายเป็นแพ้อากาศหวัดลงคอไปเลยแหมจ้ะ ย่านที่สุดคือไอเด้อพี่น้องคันไอนี่ทรมานอีหลีเด้ไอจนเหี่ยวแตกเหี่ยวแตนเด้พี่น้องคันได้ไอ ไอจนเจ็บคอเขาเอิ้นไอบ่สุดแหมเคยเป็นบ่ล่ะพี่น้องไอบ่สุดไอจังไดก็บ่สุดแหม ไอบ่ส่วงแหมเออนั่นล่ะ ไม่ซื้อก็เป็น ไอแห้งเด้บัดนี้เจ็บคอแสบคอตัวบัดนี้ หานั่งกินข้าวยกขาขึ้นพร้อม เอาท่าสบายที่สุดของเจ้าของแล้วเนาะค่ะ หาเบิ่งข่าวเบิ่งหนังสั้นเบิ่งละครไป <laughs> ไปหาหลานก็บ่ได้ ให้หลานมาหาก็บ่ได้ อ่า นางติดไข้ จั่งซี้ล่ะค่ะ พวกเป็นไทรอยด์กระซอกระแซะ พอไทรอยด์มันนั่น ทำลายอันนี้เราแหมค่ะ ทำลาย ภูมิต้านทานเรา ทำลายทุกอย่างในร่างกายเราแหม ให้มันแปรปรวน ติดไข้ติดหวัดจากคนอื่นก็ง่าย เฒ่ามาแก่มาภูมิต้านทานก็บ่ดีแล้วเนาะค่ะ <laughs> มื้อคืนตื่นมาจนได้กินยา ยาแก้ปวด อืม ปวดนำคอจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องปวดนี่ ปวดตุ่มมันทอนซิลเราแหม เจ็บกระดูกกระเดี่ยว โอเคเนาะค่ะเนาะคือเก่าล่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ